สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Show Time ที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่ 8 นี้นะครับผมวันจันทร์ที่ 8 นี้จะมีนักเตะ Show Time ของลีกลาลิก้าสเปนเข้ามาใหม่ทั้งหมด 3 คนก็เหมือนดังภาพเลยนะ หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามีภาพหลุดหรือว่าข้อมูลหลุดมาหลายหลายอย่างแล้วนะ แล้วก็มาย้ำให้อีกทีแล้วกันว่านักเตะ 3 คนนี้นะจะมานะครับในแพ็ค Show Time นะครับแต่ค่าพลังยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าตัวไหนตันเท่าไหร่นะ ผมขอคาดการณ์ย้ำว่าคาดการณ์ในความคิดของผมนะครับ ย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะ จูดนี่ผมว่าน่าจะตันอยู่ที่ประมาณ 104 ได้นะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า skill พิเศษของแต่ละตัวจะได้อะไรมานะ จะมี 1 ตัวที่ไม่มี skill พิเศษนะครับผมภาวนาอย่าให้เป็นทางด้านยาเมาผมเลยนะครับผม ตัวนี้น้องน้องคือเป็นน้องรักผมนะตัวนี้คืออยากได้มานานแล้วนะครับผมสำหรับยาเมานะ คืออยากได้มากนะครับ แล้วก็นะครับ3คนนี้นะครับก็จะมีทั้งเบลเบนักเตะมาดริดนะครับผมทั้งหมด 2 คนนะครับ แล้วก็นักเตะบาร์เซโลนานะครับผม 1 คนนะครับผม ใครอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม ส่วนตัวนี้คือผมแบบ อยากได้ก็อยู่แล้วว่าอยากได้ตัวอะไรหลายคนน่าจะรู้นะครับผม ผมบอกเลยว่ามีแต่ตัวตึงๆนะ แต่ค่าพลังอาจจะแบบไม่ได้เก่งไปทุกตัวนะ บางตัวน่าจะตันประมาณ101 101 100 101อะไรเนี่ยนะ แต่ว่าผมว่าค่าพลังไส้ในอาจจะแบบว่า ตอบโจทย์แล้วกัน ใช้คำว่าตอบโจทย์กับตำแหน่งนั้นๆแล้วกันนะครับผม อยู่ที่ว่าใครจะเอาไปใช้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัวผมว่า ไม่น่าที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะไม่ใช่ตัวตึงหรือว่าตัวโกงมากนะ3ใน3แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จูดอาจจะโหดอยู่ แต่ว่า อีก2ตัวอาจจะแบบว่าไม่ได้เทพขนาดแบบว่าเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นตัว อะไรขนาดนั้นสำหรับผมนะ ก็มีจูดเบลลิงแฮมนะครับผม ลามินยาเมานะครับ แล้วก็ทางด้านเบลบีดี้นะ ส่วนตัวนี้ผมอยากได้ลามินยาเมานะครับผม ส่วนเบลบีดี้นี่ก็เฉยๆนะ ผมเล่นร่างไหนผมไม่ค่อยเข้ามือ มันมาในสไตล์ box to box อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็จูดก็อยากได้ถามว่าผมไม่ใช่แฟนมาดริดแต่ผมก็อยากได้เพราะว่าน่าจะเป็นร่างตึงร่างหนึ่งเลยนะครับผม แต่เหมือนแบบที่เห็นมาจูดอาจจะไม่มีพลังเขาเรียกว่าอะไรวะ skill พิเศษนะ แต่อันนี้ผมไม่ยืนยันแล้วกัน ผมพูดอะไรไปคือโดน คอมเมนต์ว่าเลยคือผมแค่คาดการณ์ครับพี่ชายพี่ชายก็รับฟังหน่อย ความคิดเห็นคนอื่นนะพี่ชายจะโอ้โห จะว่าผมอย่างเดียวเลยอ่ะคือจะกะจะว่าผมอ่ะพูดผิดพูดเล็กๆน้อยๆพูดผิดหน่อยๆนี่คือจะว่ากันอย่างเดียวเลยอ่ะคือผมก็ย้ำว่าผมเป็นการคาดการณ์ครับมันไม่ได้ตรงตามที่ผมพูด 100%ขนาดนั้น เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ทีมงานทางด้านโคนามิอ่ะทุกคน คือผมก็เหมือนทุกคนอ่ะ ข้อมูลแบบบางอย่างที่ผมรู้ผมก็เอามาแชร์ให้ทุกคนดูอย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็ 3 คนนี้นะ ส่วนตัวผมคิดว่า จูดน่าจะตันประมาณ104ยามันน่าจะยาเมาตัวนี้ผมให้ประมาณ100นะน้องอ่ะน้องเพิ่งมาการ์ดแบบแรกๆอ่ะ Show Time ครั้งแรกด้วยอ่ะ100อ่ะเต็มที่101ถ้า102นี่คือสุดๆแล้วอ่ะ ส่วนบาเวเด้นี่มีโอกาสที่จะเป็น 101 ได้นะครับ 101 102 ได้ แต่พื้นฐานผมให้แค่100ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่อยากคาดการณ์เยอะเพราะว่าเราต้องแบบว่าเผื่อใจไว้ด้วยถ้ามาน้อยมันก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมให้มาน้อยจัง ตัวจริงมันเก่งนะ ควรได้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้แล้วกัน ที่ว่า 3 ดาว 4 ดาวนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนตามจริงมันก็ 5 ดาวแหละแต่ว่าในแอปค่าพลังมันขึ้นประมาณนี้นะแต่มีคนถามเออทำไมมัน 4 ดาวคือในแอปค่าพลังนะใครฟังจบคลิปนี้ก็คงจะเข้าใจนะว่าย้ำว่าเป็นการคาดการณ์แล้วกันนะสำหรับค่าพลัง แต่ยืนยันนะครับว่านักเตะ3คนนี้มาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่รู้ข้อมูลว่าตัวไหนมี skill พิเศษตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมไปตาม อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าเรียกชื่อนักเตะคนไหนที่แบบว่าไม่ได้ชัดเจนหรือว่าตรงเดะนะครับผมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ